สวัสดีครับผมครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ นี่มานำเสนออีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นไก่เดินนะครับ แต่ถ้าอึดอัดก็ มีวิ่งนะครับ ตุ๊บหลอด น้ำหนัก 2.6 นะครับ 2.6 อายุประมาณ 10 เดือนเนี่ยแหละครับ งามไก่ตัวนี้ 102.6 นะครับ ร้อยใหญ่ นี่ครับสนใจตักเข้ามาได้เลยนะครับ งามไก่ตัวหนึ่งเลยนะครับนี่
ไปทำเนื้อทำตัวเอง
ไปทำเนื้อทำตัวเองเนาะ นี่นะ
ไก่ติดส่ง
ครับคลิปนี้ใครสนใจตักเข้ามาได้เลยนะครับ